ไล่กันไปลงนา แล้วก็เรียกว่า เอาน้ำมาให้กินหน่อยหิว ยายต้องอย่างนี้ นี่ยายน้ำหนวก เรื่องจริงก็คือว่า ตื่นขึ้นมาอีกคนนึงทำกับข้าว อีกคนนึงหั่นผัก อีกคนนึงล้างจาน เธอเป็นคนทำฉันปรุงเครื่องให้ เตรียมเครื่องให้ ล้างจาน แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเดินไปทุ่งนาด้วยกัน นั่งใต้ต้นไม้ คุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง แล้วก็ดูทุ่งนงทุ่งนา จะเดินอาหาร เพลงของโนวัน อืม แล้วก็ พักใต้ต้นไม้ ถามกันว่าเหนื่อยไหม ซื้ออะไรกับข้าวอะไรมานั่งกิน ทำมาทำมานั่งกินด้วยกัน กลับบ้านหาทำกับข้าวกินกัน ซักผ้า เมียซักผ้า ผัวทำกับข้าว ผัวไถมาเมียก็นั่งดู ก็เปลี่ยนกันคนละรอบ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว คิดอะไรมาก อีกคนหนึ่งไปหาไป อีกคนหนึ่งก็อยู่บ้านเก็บกวาด สองคนอยากไปไหนก็ได้ อยากกินก็ไปกิน ไม่อยากกินก็ทำกิน ไม่อยากซื้อก็ทำกิน ไม่มีอะไรทำก็ตีกัน ด่ากัน อร่อย อร่อยมากเลย ใครนี่มันเก่งจริงๆเลยอืมใครได้ไปเนี่ยจะเป็นบุญเลยนะ ข้าวไข่ข้น อันนี้ข้าวไข่ต้ม ใครได้ไปเป็นบุญเลยเนี่ย มีใครแอบฟังหรือเปล่านะ ขวัญเลียมเหรอใช่ ดูเห็นไหมอยากมัดผมก็ยังมัดไม่ได้เลยคำสั่งบอกว่าห้ามมัดหน้าเหมือนหนู กูรู้เรื่องหนัง เลียมเหลือทน เมื่อก่อนมันจะมีหนังเรื่องไข่ดาวอะไรที่ว่าใครว่าแสดง ไข่ต้มหรืออะไรสักอย่าง เคยไปดูอยู่นะ